ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ในอุดมคติของท่านเป็นอย่างไรครับ
ถ้าเป็นครูนะครับอาชีพครูก็มีหน้าที่สอนถ้าเป็นคุณหมอก็มีหน้าที่รักษาถ้าเป็นทหารก็มีหน้าที่ปกป้องถ้าเป็นฝ่ายปกครองก็มีหน้าที่บำบัดทุกข์และบำรุงสุขแต่อาชีพตำรวจครับเป็นทุกอย่างที่ผมกล่าวมาครับ เช้าเนี่ยตื่นออกมาเนี่ยจากบ้านเนี่ยจะได้มีชีวิตกลับมาหาลูกหาเมียไหมวันไหนที่เข้าเวรต้องปฏิบัติหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดครับ
ใช้มือเปล่าๆในการโกยผึ้งคนแถวนั้นนะครับให้ฉายาแกเกี่ยวกับผึ้งด้วยชาวบ้านเรียกพี่ว่าอะไรครับ
ตำรวจจอมขมังเวทครับ ผมร้อยตำรวจตรีนรินทร์ ศรีมรกตมงคล รองสารวัตรสืบสวนสถานีตำรวจภูธรเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์อายุ 53 ปี
จริงๆแล้วการที่เป็นตำรวจแล้วเจอสถานการณ์นี้จะต้อง
ครับ
เขาเรียกอะไรเรียนหรือว่าศึกษาทางด้านจิตวิทยาหรือว่า
การสื่อสารจิตวิทยาการสื่อสารไหมฮะ
โดยเฉพาะไหมครับ
จริงๆแล้วอ่ะหลักสูตรพวกนี้จะมีแต่เฉพาะ นายตำรวจชั้นสัญญาบัตรขึ้นไปอะครับ
โอ
อ๋อครับ
ครับที่ได้เข้าไปสู่กระบวนการเล่าเรียนพวกนี้นะครับ
้ โห
ครับ
ฮะ
แสดงว่าพี่นี่ใช้ตามสัญชาตญาณเลยถูกไหมคะ
จะว่าอย่างนั้นก็ได้ครับ
ประสบการณ์สัญชาตญาณเนาะ
ใช่ใช่ครับ
อ่า
ครับ
แล้วมีเหตุการณ์ที่ประทับใจที่สุดไหมครับที่พี่นรินทร์จำได้ที่แบบนึกถึงแล้วยังยิ้มได้อยู่เลยครับ
เป็นเหตุการณ์ที่ตอนนั้นผมอยู่นครบาลนะครับก็เข้าไปช่วยเด็กเร่ร่อนนะครับ
ครับ
ซึ่งถูกจับมาเป็นเด็ก ขอทาน
โอ
อืม้
นะครับ
อ๋อใช่
และเราก็ได้เข้าไปช่วยเหลือจนเขาได้พบกับ พ่อแม่ของเขา
ทำไมถึงอยากมาเป็นตำรวจอะคะ
จริงๆแล้วผมเป็นคนกรุงเทพโดยกำเนิดนะครับ
ครับ
อ๋อเหรอคะ
ฮะครอบครัวผมเนี่ยมีตำรวจอยู่แล้ว2 นาย2 ท่านนะครับเป็นพี่ชายครับ
อ๋อ
นะครับ
ครับ
แม่ครับก็อยากให้เราเป็นเหมือนกับพี่ชายพี่ชายก็ไปบอกแม่ครับบอกว่าให้ผมมาสอบเถอะมาสมัครเถอะ
อืม
นะครับผมเป็นคนที่รักแม่ครับ
อ๋อค่ะ
<laughs> ก็เชื่อฟังแม่ครับก็มาสอบ
ทั้งที่ตอนแรกเราก็รู้แหละว่าเป็นตำรวจไม่ได้มีรายได้อะไรเยอะ
ไม่มีรายได้ใช่ครับแล้วก็มีแต่ภาพลบครับ
แล้วทำไมยังถึงทำอาชีพตำรวจต่อคะ
20 กว่าปีที่รับราชการมานะครับมันก็เกิด ความผูกพันครับ ชาวบ้านเดือดร้อน เราต้องมาครับ
อืม
พอพูดแล้วมันตื้นตันขึ้นมาใช่ไหมคะพี่
ใช่ครับ
คืออาชีพเนี้ย สำหรับพี่แล้ว มันมีความหมายยังไงกับตัวพี่คะ
ความหมายเนี่ย ถ้าเป็นครูนะครับอาชีพครูก็มีหน้าที่สอน ถ้าเป็นคุณหมอก็มีหน้าที่รักษา
ครับ
ถ้าเป็นทหารก็มีหน้าที่ปกป้อง ถ้าเป็นฝ่ายปกครองก็มีหน้าที่บำบัดทุกข์และบำรุงสุข แต่อาชีพตำรวจครับ เป็นทุกอย่างที่ผมกล่าวมาครับ
โอ้ โหหนู
โอ้
ดีใจที่มีตำรวจอย่างพี่จังเลยอะ
เออเออเออ
ขอบคุณครับ
แล้วหนูก็เชื่อว่าน่าจะมีตำรวจอย่างพี่อีกหลายคนเลย พี่ว่าไหม
ใช่ครับยังมีอีกหลายท่านครับที่ตั้งใจแล้วก็ปฏิบัติหน้าที่ แบบเต็มร้อยอะครับไม่รู้ว่าเช้าเนี่ยตื่นออกมาเนี่ยจากบ้านเนี่ย จะได้มีชีวิตกลับมาหาลูกหาเมียไหมก็ทุกคนก็ไม่ได้คิดนะครับแต่คิดว่าวันไหนที่เข้าเวรต้องปฏิบัติหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดครับ
อืม
ครับ โอ้ภูมิใจมาก
เนอะ
ดีจังพี่ที่
รู้สึก อบอุ่นใจ
อ่า
ที่เราเห็นพี่นรินทร์ครั้งแรกครับทีมงานเห็นพี่นรินทร์คือเป็นภาพที่แกเนี่ย ใช้มือเปล่าๆในการโกยผึ้ง ซึ่งคนแถวนั้นนะครับให้ฉายาแกเกี่ยวกับผึ้งด้วยชาวบ้านเรียกพี่ว่าอะไรครับ
ตำรวจจอมขมังเวทครับ
โอ้โห
โอ้ย อายา ขนลุก
ฟังเสียงนี่ครับ
เรา ไม่มีความสามารถที่จะคุยกับเขาได้แน่นอนครับ
โอ้โห นี่คือเวลาเปิดเสียงเขาคงต้องรู้สึกรำคาญเราเนาะเพราะมันเป็นลำโพงนี่คือเราพยายามจะเคลียร์เขาหรือยังไงฮะ
ใช่ครับ กำลัง มองหานางพญาก่อนเลยครับ
โอ้แต่นี่คือเขี่ยเบาๆเนาะ
ใช่ครับต้องค่อยๆครับต้องเบามากเลยครับ
ครับ นี่พี่นรินทร์ตอนนี้พี่นรินทร์ใส่อุปกรณ์ป้องกันอยู่นะครับ
ใช่ครับแรกเลยเราต้องป้องกันก่อน
ครับ
นะครับ
แล้วก็พยายามจะ
ค่อยๆเอารวงเขาออกมานะครับทีละรวงทีละรวงเพื่อเอามาเซตลงคอนเพื่อที่จะย้ายเขา นะครับ
ย้ายจากตรงนี้ไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัย
ย้ายจากตรงนี้ มาอยู่อีกที่หนึ่งใช่ครับ
พี่ป้องกันแค่ส่วน ศีรษะเงี้ยค่ะแล้วอย่างเสื้อเนี่ยเขากัดไม่ถึงเหรอคะ
จริงๆแล้วถึงครับ
เขาต่อยถึง
ทะลุครับ
ทะลุ
ใช่ครับ
แต่ว่าพี่นรินทร์มีอะไรบางอย่างที่ทีมงานบอกว่าผึ้งเขาไม่ทำครับผึ้งไม่ต่อยพี่นรินทร์ครับ
เหมือนเป็นกระแสเมตตาเนาะ
มันอาจจะอะไรบางอย่างครับเขาถึงชาวบ้านถึงเรียกว่าจอมขมังเวท
โอ้ โอ้
โอ้ย
ถ้าจะบอกว่าพี่นรินทร์มีคาถาคงเป็นคาถาเมตตาครับ
ใช่
ให้ผึ้งรู้ว่ามาดีนะลูกแกจับสิครับ
ทุกอย่างต้องนุ่มนวลและก็ช้าให้มากที่สุดครับ
ดูแบบเบามากครับเบามือมากแล้วผึ้งตัวใหญ่มากครับ
ใช่ครับ ตัวใหญ่ครับ จะเป็นรองจากผึ้งพันแค่นิดเดียวครับ
แล้ววันนั้นนะครับมีเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้ผึ้งดุเป็นพิเศษครับท่านคณะกรรมการครับ
วันนั้นคือฝนตกครับ
อ๋อฝนตกจะดุ
ฝนตกจะดุครับ
อ๋อเหรอคะ
ใช่ครับการที่เราจะเก็บน้ำผึ้งนะครับส่วนมากจะเก็บจะย้ายรังในวันที่มีแดดจัดๆครับ
อ๋อ
ครับ
โอ้โห
โอ้ดูรังเลยครับ
ไอ้ยา
รังใหญ่มากแล้วนี่พี่นรินทร์ก็แบบว่าละเอียดมากละเมียดมากครับ
ครับต้องค่อยๆครับ
ค่อยๆเอารวงออกมาทีละรวงนะครับ
ใช่ครับ
ตอนนี้ผมเข้าใจว่าพี่มองหานางพญาผึ้งด้วย
ใช่ครับ
ถ้าเจอนางพญาผึ้งจบไหมครับทุกอย่างง่ายเลย
โอ้ง่ายเลยครับใช่ครับ
เอาที่ถอดแล้วครับ
ง่ายเลย
พี่ถอดทำไมครับ
ถอดแล้วครับ
ผมถามพี่นิดนึงนะครับที่พี่ใช้มือเปล่าเนี่ยเป็นเพราะว่ามันรู้สึกว่ามันคล่องมือกว่ามันทำงานง่ายกว่าหรือมันดูเจ๋ง
ครับ หนึ่งผมว่ามันทำอะไรที่คล่องกว่า
ครับ
แล้วก็มันจะไม่มีสีสันที่ไปกระตุ้นเตือนให้ผึ้งเขาเนี่ยเกิด
อ๋อ คือไม่ใช่ว่าโชว์ทีมงาน
ไม่ใช่ครับ
อันนี้คือเป็นเพราะเราถนัดแบบนี้
ใช่ครับ
โอ้โหมีโชว์ทีมงานด้วย
ตอนนี้เกิดอะไรขึ้นครับ
ตอนนี้คืออากาศด้วยเนาะเนื่องด้วยกับอากาศสภาพอากาศแล้วก็มีฝนตกปกติแล้วเขาจะไม่ ปฏิบัติการแบบนี้เพราะฉะนั้นแล้วเราต้อง safety ครับเพื่อความปลอดภัย
นี่ขั้นตอนการทำอะไรครับ
ขั้นตอนกำลังจะค้นหาตัวนางพญาครับ
ครับ
ครับผมผึ้งเนี่ยปกติแล้วเนี่ยเขาจะออกจากรังนะครับ
ครับ
เพื่อออกไปหากิน
อ๋อถ้าฝนตกเข้าไปไม่ได้
ออกไปหากินไปไม่ได้ครับความเครียดเขามีครับ
ครับ ตอนนี้พี่นรินทร์กำลังมองหานางพญาผึ้ง
นางพญาใช่ครับ
นี่ต้องกะครับ
นี่นี่นี่ล่างนี่นี่นี่
อุ้ยเหมือนจะเจอเหรอครับ
เหมือนจะเจอครับ ได้มาแล้วครับ
โอ้นี่จับได้แล้วครับ
เป็นไงบ้างครับพี่นรินทร์
เราได้ตัวนางแล้วครับ
โอ้เนี่ยครับตัวใหญ่ครับ
นี่ครับ ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ใหญ่กว่าเพื่อนเลยครับตัวที่ใหญ่ที่สุดครับมีอยู่ตัวเดียวข้างใน
มันเป็นระบบ
ปกติที่เราเคยเจอเนี่ยหนึ่งรังอาจจะมีถึง
นิเวศที่แบบประหลาดมากนะ
4 ถึง 5 ตัวก็มีนะครับ
ครับ แล้วก็ย้ายรังครับ อีกครั้งนะครับถอดชุด ทีมงานบอกว่าพี่นรินทร์รู้สึกว่ามันคล่องตัวกว่า
มันคล่องตัวใช่ครับ
โอ้ย
คือถ้าใช้ถุงมือเขาอาจจะรู้สึกอันตรายเหรอครับ
ใช่ครับ อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลนะครับเพราะว่าผมว่าถ้าเป็นมือเราเนี่ยมันจะนุ่มนวลกว่า
ครับ แล้วพี่โทษนะครับวันนั้นพี่โดนต่อยไหม
ไม่โดนครับกำลัง
เฮ้ย
สับสน ในตัวของเขาอะนะครับ เดี๋ยวพอเขาเริ่ม รู้ตัวนะครับเดี๋ยวเขาจะค่อยๆเดินเข้าครับ
อ๋อเขากำลังจะเข้าไปหานางพญาผึ้ง
ใช่ครับ
วันนั้นผึ้งมันประมาณสักกี่ตัวเป็นพันไหมพี่
ผมว่าอยู่ที่ประมาณ 20,000 กว่าครับ
วันนั้น 20,000 ตัว
ใช่ครับ
ขอโทษนะพี่วันนั้นพี่โดนสักจึกไหม
ไม่โดนครับ
เนี่ยครับ
มีเข้ามารบกวนเหมือนกัน
แต่ยังไม่จึกเรา
แต่ยังครับ ก็เริ่มรู้แล้ว
โอ้โห
เริ่มทยอยเดินเข้าแล้ว
ผมเข้าใจแล้วครับถุงมือมันสื่อไม่ถึงกันน่ะถ้ามือเรากับผึ้งมันสื่อสารถึงกัน
โอ้ย
โอ้ยตายแล้ว เอาไปหาแม่ลูกไป
พี่นรินทร์ครับตอนนี้ เป็นยังไงบ้างครับสถานการณ์
สถานการณ์ตอนนี้ก็เริ่มเข้ารังแล้วนะครับ
เออ
พอวางปุ๊บ นะครับโกยมาเขาก็เริ่มเดินเข้าครับนี่ครับ เดินเข้าแล้ว
โอ้ถ้าต่อยนี่
ผมว่านี่มันเป็นภูมิปัญญาพิเศษเฉพาะบุคคลนะครับ
จบเลยนะ
พี่ค้นพบความสามารถนี้ของพี่เมื่อไหร่อะคะว่าพี่สามารถจับเขาได้โดยมือเปล่า
ถ้าต่อยตัวนะ
<laughs>
โอ้ย้ายหมดเลยเหรอ
ก็ ก่อนที่จะเป็นข่าวนะครับที่จะมีคลิปลงข่าวกันนะครับ ก่อนหน้านั้นน่ะ เราเคยแบบทดลองนะครับว่า ไม่ใช้ดูเพราะว่ามันบางครั้งมันเกะกะเราอะครับมันทำงานลำบากนะครับเราก็เลยทดลองครับ
โอ้โห
อืม
หลังจากที่เราทดลองแล้วอ้าว
อืม
เอ๊ะเขาก็ไม่ทำร้ายเรานะ
อ๋อ
เพราะว่าทุกอย่างที่เราทำเนี่ยเราทำจากใจแล้วก็ความนุ่มนวลทั้งหมดเลยที่ออกจากใจเราอะครับ ขอบพระคุณมากครับผม
พี่นรินทร์ครับผมบอกเล่าเรื่องราววิถีชีวิตเรื่องราวหัวใจอันเป็นทองคำของพี่และจิตเจตนาของพี่ในการต้องการทำเพื่อประชาชนให้ผู้ใหญ่
ครับ
King Power ทราบท่านดีใจและภูมิใจในพี่มากครับทาง King Power ขอร่วมเป็นส่วนหนึ่งนะครับขอมอบงบประมาณให้พี่ทำเวิร์กช็อป 40,000 บาทจาก King Power ครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับอย่าลืมไปกดพร้อมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในคลิปถัดไปครับ